สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ CMB Corporate Talk นะครับวันนี้เรานำท่านผู้ชมเนี่ยมาพบกับบริษัทค้าปลีกอุปกรณ์ไอทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณสุระครับนะฮะคณิตทวีกุลนะครับประธานที่บริหารของ COM7 นะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณสุระครับแน่นอนครับผมคิดว่าคนพูดถึง COM7 เนี่ยจริงก็นึกถึงว่า มาหน้าไอที ขายตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็นสตูดิโอคอม
ถ้าเป็น Apple ก็จากเดิมที่เป็นชื่อว่า iStudio ก็เปลี่ยนเป็น Studio 7 แล้ว
นะครับก็แน่นอนเป็นผู้นำในตลาดนะครับทีนี้เนี่ยก่อนที่ตั้งแต่เข้ามาจนถึงวันนี้ผมคุณเคยคุยกับผมแล้วว่าเขาพยายาม
นะครับ ครับ
ต่อจิ๊กซอว์อะไรต่างๆเพิ่มขึ้นจาก
ครับ
การเป็นแค่ร้านค้า retail shop ธรรมดาเนี่ยแต่ว่าก่อนที่ตรงนั้นเนี่ยเราอัปเดตของเก่าของเราก่อนเนาะ
อ่า
ภาวะตลาด retail ไอทีเป็นยังไงบ้างครับในแง่ภาพรวมของเราตอนนี้นะฮะ
ถ้ามองเป็นภาพรวมในปีนี้ก็ต้องบอกว่าครึ่งแรก ผ่านไปก็ถือว่าทุกอย่างยังอยู่ใน track เรานะครับ ที่เราตั้งเป้าไว้ก็ต้องบอกว่าก็ยังเป็นไปตาม ความคาดหวังอยู่
ฮะ
ก็ ในเชิงของผู้บริโภค ครึ่งแรกก็ต้องเรียกว่าก็ไม่ได้ มีปัจจัยลบ
อืม ครับ
ที่เราต้องกังวลนะฮะสำหรับบริษัทเองโซฟาก็ต้องเรียกว่าเรายังคง
ครับ
เดินหน้าได้ตามเป้าอยู่นะครับ
อืม
ก็ต้องเรียกว่าเป็นที่น่าพอใจ
คือเติบโต
เติบโต
แต่อาจจะแบบไม่ใช่แบบฟู่ฟ้าเพราะฟ้าเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้แบบรุ่งเรืองขนาดนั้นเปล่าฮะหรือว่ายังไง
ไอ้ฟู่ฟ้าเนี่ยอย่างไงเรียกว่าฟู่ฟ้า
โอ้โหที่ผ่านมาเราโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ปีที่แล้วเราก็มียอดขายที่เติบโตสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ปีนี้เนี่ยตอนตั้งแต่ต้นปีเราก็มีประกาศว่าปีนี้เราจะทำตั้งเป้าไว้โต10 แต่ว่าคือ10เนี่ยเนื่องจากว่า
ครับ
ส่วนหนึ่งฐานมันเริ่มใหญ่ นะปีที่แล้วเรายอดขาย
ใช่ใช่
17,000 ล้าน
อืมครับ
เพราะฉะนั้นการโต 10% มันคือ
พันกว่าล้านอ่า
1,700 ล้านนะ ถูกไหมฮะก็เลยตั้งเป้าไว้ที่ 10% ซึ่งใน Q ที่1เนี่ยที่เราจบไปก็ได้มากกว่า
ครับ
10%
ฮะ
นะครับ แล้วก็
อืม
Q2 ก็ยังดูดีนะฮะก็ถือว่ายังอยู่ใน เป็นที่น่าพอใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องการเติบโตปีนี้ที่เราตั้งเป้าไว้ 10% เนี่ยถือว่ายังดูดีอยู่
อืมมีโอกาสเซอร์ไพรส์
นะครับ
ถ้า
ก็
เมื่อปกติ COM7 เนี่ยจะมี season ไงฮะใช่ไหม
ครับ ฮะครับ
คือเหมือนกับถ้า Q1 Q2 เนี่ยมันดูได้10แล้วปกติ 3-4 มันจะเร่งขึ้นไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อใช่ครับคือต้องบอกว่าถ้าถอยกลับไปเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยใน1ปีเนี่ย มันจะเป็น season หน่อยหนึ่งคือ Q2 กับ
อืม
Q3 จะเป็น Q ที่ไม่ค่อยดี
จะเป็นแย่
เนื่องจากว่าในช่วงเมื่อก่อนเลยเนี่ย เราไปอิงกับถ้าเป็น
product ของ Apple
Product ของ Apple เยอะ ซึ่ง Apple ก็จะเปิดตัวเดือน
อืม
9 ดังนั้นเนี่ยกว่าจะได้ของก็ขายของก็เดือน
ครับผม
10 ดังนั้น
ครับ
Q4 กับเดือน 1 มันก็จะ peak
ครับ
ซึ่งเชื่อว่าปีนี้ก็ยังเป็นอยู่ดี
อ่า
ยังไงด้วยหลายปัจจัยสินค้าใหม่เปิดตัวแล้วก็เป็นช่วงที่เป็นโบนัสออกใช่ไหมตรุษจีน
ครับ อ่าครับ
ดังนั้นยังไง Q4 กับ Q1 จะดีเสมอ
ครับผม
แต่สิ่งที่เราพยายามจะเริ่มทำในช่วงปี 2 ปีก็คือเราเริ่ม balance ว่า
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าเราจะ Q2 กับ Q3 ไม่ดี
ครับผม
นั้นหน้าที่เราก็คือต้องหา Product อะไรที่มา support ในช่วงที่
อืม ครับ
Apple อาจจะอย่างเช่น iPhone อาจจะเป็นช่วงที่เริ่มไปปลายชีวิตหน่อย มันก็จะเริ่ม
อืม
ชะลอการซื้อเพื่อไปรอรุ่นใหม่
ครับ ครับ
ดังนั้นในช่วงนี้จริงๆแล้วก็จะมีแบรนด์อื่น ที่เห็นโอกาสแล้วก็เปิดตัวสินค้าใหม่ในช่วงนี้
อ่า อืม
ก็ทำให้เราก็พบว่าตรงนี้มันคือจุดหนึ่งที่เราอาจจะต้องหันมามอง ดังนั้นในช่วงปีที่แล้วก็ดีหรือปีนี้ก็ดีเราก็เลยเริ่มหันมาโฟกัสสินค้าอื่นมากขึ้น
อ๋อครับ อ่า
ในช่วงที่ Apple เริ่มอาจจะ ปลายชีวิตหน่อย
อ่า
นะครับดังนั้นในปีนี้เองเนี่ย Q2 กับ Q3 เนี่ยเรายังมั่นใจว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องลงมาก
ครับผม
เมื่อเทียบกับอดีตนะ
ครับผมอืมทางนี้หมายว่าสัดส่วนตอนนี้ก็คือว่า
ครับ
Product อื่นก็จะเริ่มขึ้นมามากขึ้น
ตอน
จากเดิมเคยเหมือนกับ
นี้มากขึ้น
Apple มากหน่อยProduct อื่นตอนนี้ถ้า non Apple กับ Apple เนี่ยประมาณสักเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้ก็ตอนนี้เรียกว่าคือ Apple ยังคงเติบโตเพียงแต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นซึ่งฐานเรามันต่ำดังนั้นเนี่ยการเติบโตมันจะสูงกว่าในเชิงของ percentage
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ในเชิงของบาทก็แน่นอนยังสู้ไม่ได้
ครับ
แต่อย่างน้อยเราเห็นการเติบโตมันก็เลยมาช่วยชดเชยในช่วง Q ที่ไม่ค่อยดีใน Q2 กับ Q3
อืม
มันก็จะมีสินค้าอื่นที่เริ่มเปิดตัวเข้ามาอย่างตอนนี้ที่เราเริ่มทำได้มากขึ้นหน่อยหนึ่งก็จะเป็นแบรนด์มือถือเช่น
อืม
vivo oppo หรือ Huawei นะครับที่เรียกว่าปีที่แล้วเราไม่ได้โฟกัสปีนี้เราเริ่มหันมาโฟกัสมากขึ้น
อ๋อครับผม อืม
นะครับก็ดีแล้วก็ตัว
อืม
Samsung เองที่เพิ่งเปิดตัว S8 ไปก็ผลตอบรับก็ดีแล้วก็ถ้าตาม
ครับ
plan นะฮะก็ อาจจะเดือน8เดือน9ก็อาจจะมีสินค้าที่เป็น
อืม
มือถือค่ายอื่นๆก็จะเริ่มทยอยออกมามากขึ้น
นะครับอ๋อ
อันนี้ก็จะช่วยทำให้เรามียอดขายที่ทำให้ มันคงที่มากกว่าเดิม
อืมนี่คือในเชิงของตัว Product ถ้าในเชิงของตัวการแผนการขยายสาขาของเราเองนะครับ
ครับ ก็ถ้าช่องทางการจำหน่ายก็ต้องบอกว่ามันก็จะสอดคล้องกัน
ครับ ครับ
เมื่อเราต้องการจะเติบโตในสินค้าไหนเราก็พยายามไปดู channel นั้น
ครับ
เพื่อจะให้มันเพิ่มขึ้นอย่างเช่น
ครับ
ในที่เรากำลัง work อยู่ Q2
ครับผม ครับ
ก็เรียกว่าน่าจะเห็นผลที่ครึ่งหลังก็อย่างเช่นช่องทางการจำหน่ายที่เพิ่มเติมขึ้นมาเช่น Tesco Lotus จากเดิมที่เราไม่ได้เข้าไปตอนนี้เราเข้าไปตอนนี้ถึงวันนี้ก็น่าจะมีสัก30กว่าสาขาที่เราเข้าไปอยู่ใน
อ๋อใช่ครับ อืม
Tesco เลย
ครับ
นะครับไปใช้เฟอร์นิเจอร์ของเขาแล้วก็เอาสินค้าของเราเข้าไปตั้งขาย
อืม
นะครับแล้วก็เป็นคอนเซปต์เหมือนเป็นรายได้ก็แบ่งกัน
ครับ คือ
ข้อดีก็คือเขาก็ไม่ต้องไปคือเขาเองก็อาจจะเรียกว่าความชำนาญก็อาจจะไม่ได้เฉพาะทางเท่า
อ่า ขายเท่าเราไม่อืม
ดังนั้นการ เราเข้าไปเราก็ไปช่วยเขาเรื่องของคนขายเรื่องของ inventory
อืม
ทำให้เขามียอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เป็นช่องทางใหม่
อืม อืม
ซึ่งช่องทางพวกนี้มันก็อาจจะไปตอบโจทย์สินค้าที่ถูก
ครับ อ่า Price point อีกแบบหนึ่ง
ต้องเขาใช่ครับ
ก็คือพูดง่ายๆเราเข้าไปใช้พื้นที่ของเขาแล้วก็ inventory นี่ใครเป็นคนเก็บอะฮะเป็นใครเป็นของใครฮะ
เป็นของเราเลย
อ๋อเป็นของเราเลยเราคือเราใช้พื้นที่โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าแต่ว่าเราขายได้อะไรก็มาแบ่งกัน
ใช่ครับ ก็เป็นแบ่งกัน ใช่
อ๋อ
โมเดลนี้มันก็จะมีข้อดีคือเราไม่ต้องลงทุนเรื่องของสถานที่
ครับ
เราไม่ต้องเสียค่าเช่าไม่ต้องเสียค่าตกแต่ง
อืมโอ้ครับ
ดังนั้นเนี่ยยอดขายน้อยก็ยังอยู่ได้
ก็ยังอยู่ได้เนาะอืม
เพราะมันก็เป็นแค่เรื่องของคนขายต้นทุนของเราคือเป็นแค่ค่าของกับพนักงาน
อืม กับคนเราอืม
ซึ่งตัวพนักงานเองเนี่ยเราก็บางทีเราก็คุยกับทางแบรนด์
ครับ
ว่าเราเอาพนักงานเราไปยืนขายก็บางทีแบรนด์มาก็อาจจะช่วยเรา support ส่วนหนึ่งดังนั้นมันก็เป็นโมเดลที่เรียกว่า
อืมอืม
เราเรียกว่าขยายง่ายและตัวเบาหน่อย
เป็นวินวิน อืมเออ
คือถ้าสมมติไปแล้วมันไม่ดีในสาขาไหนเนี่ยเราเลิกทำก็ไม่ได้ก็เรียกว่าไม่ได้เจ็บตัว
อืม
นะครับ
ก็คือในห้างโลตัสทั้งหมดนี่คือเราจะไป replace ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่ทั้งหมดคือเราค่อยๆทีละเฟสดูเขาก็ยังทำอยู่แต่เราก็
อืม เขาแต่แผนคือให้เราทั้งหมดเลยนะฮะหรือว่ายังไง หรือว่าแล้วแต่คุณสุราชจะเลือก
คือโดยหลักการ คืออย่างนี้
<laughs> โอ้โห
ถ้าเราทำดี
อ่าฮะ
แล้วทำให้เขามีกำไรเติบโต
ครับ
ผมว่าเขาก็อยากจะไปกับเราด้วยแต่ถ้าเราเข้าไปแล้วเราทำได้ไม่ดีผมว่ามันก็คงไม่เขาคงไม่ยกบ้านให้เราถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา
อืม อันนี้เริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งประกาศไหมฮะเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มฮะเพิ่งเริ่มจริงจังก็เดือน6เนี่ยฮะที่เพิ่งเริ่มเข้าไปขายแบบแต่ก็เรียกว่ายังเข้าไปก็ยังไม่ได้
อืม
100%
อ่ะ
เพราะว่ามันก็ช่วงแรกมันก็จะมี
อืม
แกปมี
อืม
ช่องว่างมีปัญหาบ้างเล็กน้อยที่ต้องแก้ไป
อ่ะแล้วมันมี synergy กับไอ้ร้าน shop ของเราเดิมไหมเช่น inventory ก็แต่ว่าเดิมต้องไปขนไปฝากไว้ตาม shop แล้วก็นี่ก็แปลว่ากระจายทั่วแล้วก็เหมือนกับเป็นการแชร์
ใช่
inventory ได้ไหมถ้ามองงี้
คือในบางสาขาที่มีร้านเราอยู่
ฮะ
มันก็ช่วยทำให้ถ้าเกิดเขาต้องการของเนี่ยก็เราก็ทำให้มัน flexible
ครับ
คือสามารถจะเอาของจากร้านเราไปขายได้ถ้าลูกค้าไม่มีข้อสำคัญก็คือว่าเราจะมีคอมตั้งอยู่แล้วก็ให้ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าที่ไม่มีของอยู่ที่
อืม
Tesco นั้นได้ ยกตัวอย่างเช่น
อืม ครับ
ปกติถ้าเราเข้าไป Tesco เนี่ยถ้าถามว่าจะไปดูหวังว่าจะมี iPhone 7 Plus
อ่าโอ้โห
256 กิกไหม มันแทบเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ลูกค้าตรงนั้นจะไปซื้อแต่วันนี้ถ้าลูกค้าบังเอิญมี
อืม ใช่ อยากจะซื้อขึ้นมา
สั่งได้ ก็สั่งออนไลน์เลย
ภายใน
โอ้ก็ถ้าเป็นกรุงเทพนี่ปัจจุบันออนไลน์เราทำ3ชั่วโมง
3 ชั่วโมงส่งของเลย
ถ้าอยู่กรุงเทพนะฮะ3 ชั่วโมงได้ของแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็วันรุ่งขึ้น
อืม ครับ
อันนี้ก็จะไปตอบโจทย์เรื่องเยอะเหมือนกันเพราะว่า ไอช่องทางออนไลน์ก็เป็นหนึ่งช่องทางที่เราพยายามจะผลักดัน
ครับ
แต่ทีเนี้ยพอเป็นอย่างเงี้ยมันก็มีข้อดีคือมันทำให้เรา rotate ของ แล้วก็สินค้าที่เราขายไม่ได้ในบางสาขาเนี่ยมันถูกดึงออกมาขายออนไลน์
อ๋อ อ๋อก็คือชิปจากตรงนั้นไปเลย
แล้วก็ช่องทาง ใช่ครับแล้วช่องทางออนไลน์ตอนนี้เราก็โตถือว่าเราก็โตขึ้นเรื่อยๆ
อืม คือเว็บไซต์ออนไลน์เราอะไรนะฮะ
มัน
store.com
bananastore.com
อืม
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเราเรียกเป็น omni channel เป็นเหมือนกับเป็นไฮบริด
อืม
คือ คือในอดีตเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเดินไปหน้าร้านเราแล้วไปถามหาเนี่ยมันจะมีสินค้าอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่น้อยเหมือนกัน
คุณจะ อืม
ที่ไม่มีของอยู่หน้าร้านนั้น
ครับ
เช่นไปแล้วไม่มีสีนี้
ไม่มีไซส์ไม่มีขนาด
ไม่มีความจุไม่
ครับ
เนี่ยคือปัญหา
ซึ่งเขาก็ไปซื้อคนอื่นอย่างนั้นใช่ไหม
แน่นอนแน่นอนคือเราจะไปหวังว่าพี่ผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
อืม รอแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูใหม่พรุ่งนี้
คือถ้าเป็นที่ผ่านมาก็เดี๋ยวหนูจองไว้ก่อนไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอามันก็คนจะเอาอ่ะ
อ่าอ่า แต่อย่างนี้ไม่ใช่ละ
ทีนี้ก็พนักงานเราก็จะเชียร์ให้ลูกค้ากดออนไลน์แล้วซื้อเลยแล้วก็บอกลูกค้ากลับถึงบ้านของก็ไปถึงพร้อมกัน
ซื้อเลย อ๋อ โอ้โห
หรือลูกค้าจะเดินไปกินข้าวดูหนังก็กลับมาเอาได้เลยเพราะว่าตอนนี้เราก็ส่งให้ภายใน3ชั่วโมง
ด้วยไอ้ network ที่เราพยายามกระจายเข้าไปอย่างนี้
ใช่ คือตรงนี้เราหวังว่าถามว่ามันจะเป็น
อืม
pure ออนไลน์ไหมเราบอกไม่ใช่ถ้า pure ออนไลน์จริงเนี่ยมันไม่ได้อาศัยหน้าร้าน
อืม มันไม่มีออฟไลน์ตรงนี้อืม
แต่วันนี้ ถูกวันนี้เรามีหน้าร้านเรียกว่า400กว่าสาขาที่จะช่วยกระจายตรงนี้ไปมันทำให้ลูกค้าเดินเข้ามาร้านเราไม่มีคำว่าผิดหวัง
ครับ อืม อืม
มันผิดหวังสาขานี้ก็จริงแต่สั่งออนไลน์ได้
เหมือนผมเคยอ่านสัมภาษณ์คุณนะบอกว่าไอ้คนที่มาแล้วไม่ได้ซื้อของแล้วเมื่อก่อนมันเป็นค่าเสียโอกาสเป็นหลายพันเป็นพันล้านเลยเหรอฮะ
เยอะมาก เยอะฮะเยอะฮะคือเราก่อนที่จะมาคิดตรงนี้เพราะเราจับ stat ก่อน
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเป็นแบบสมัยโบราณโบราณหน่อย
ครับ
ก็พนักงานก็อาจจะพี่อยากได้อะไรก็จดไว้เป็น requirement แล้วก็ให้พนักงานส่ง message ตรงนี้กลับเข้าไป
อ่า
ซึ่งมันก็ไม่ใช่ทุกคนมานั่งมันเป็น manual มาก
อ่าใช่
เราก็เลยลองเอาโปรแกรมเข้ามาจับดู
ครับ
ว่าถ้าเกิดไม่มีของมันน่าจะขายได้เท่านี้เท่านี้ตาม run rate ของมันในอดีต
ครับ
มันก็จะพบว่าเราก็มียอดขายที่หายไปเยอะเป็นพันล้าน
เป็นพันล้าน
เป็นพันล้านต่อปีดังนั้นตัวนี้ก็หวังว่ามันจะกลับเข้ามาบ้างไม่มากก็น้อย
อืม ไปเก็บกวาดสิ่งที่มันเสียโอกาสที่เขามาเดินเข้ามาในร้านเราแล้วแต่ว่าไม่มีของก็เลยขายไม่ได้อ๋อ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่เพราะก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่เช่าเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่สามารถจะเก็บได้ทุกอย่าง
อืม
แล้วยิ่งบาง location ที่มันอยู่ตามต่างจังหวัด
อ่าใช่ครับ
เราอาจจะเรียกว่า ประเมิน ลูกค้าเราต่ำเกินไป
อ่า
เราก็เลยไม่ได้เอาของที่เป็น high-end ไปลง
ครับ
ไม่ได้เอาของแพงไปลง ซึ่งมันอาจจะมีลูกค้าเป็นส่วนน้อย
อ่า ซึ่งมันมี demand บ้างแหละอืม
แต่มันมี ส่วนนี้เราก็เลยต้องตัดทิ้งไปในอดีตเพราะเราก็ไม่คุ้มที่จะเอาไปลงเพื่อจะรอกลุ่มนั้น
อื มอ่า
แต่ถ้าเป็นแบบนี้อย่างน้อยในจังหวัดนั้น ถ้าเราไม่มีคนอื่นก็ไม่น่าจะมีนะ อย่างน้อยก็สั่งได้วันนี้อยู่ดีแล้วพรุ่งนี้ได้เลย
<laughs> ใช่ครับ อืมโอ้นี่ก็คือถือเป็นพัฒนาการของทำเพื่อ
เนี่ยครับ
Omni Channel ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ถ้าอย่างนี้เนี่ย ก็คือมีบอกไอ้นี่ไอ้ที่บอกที่โต 10%นี่รวมไอ้พวกประเด็นอย่างนี้เข้าไปยังนะฮะ
ยังเลยฮะ เพราะว่าตอนที่เราทำ
ยัง
target
<laughs> ครับ
ทำ budget ไว้เนี่ย เราไม่รู้ว่าจะระหว่างปีมันจะมี channel ไหนเพิ่มเติม
ดีลอย่างนี้เกิดขึ้น
แล้วมันจะมาแล้วมันจะดีไม่ดี เพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณเราจะคำนวณจากสิ่งที่เรามีอยู่
อืม
same store growth เป็นหลักเลย
อืม ซึ่งกระบวนการพวกนี้ใช้เวลาไหมครับกว่ามันจะ turn เป็นรายได้คุณสุระมองเนี่ย หรือว่ามัน turn ได้ทันทีเพราะมันไม่มีรอยต่อไหมฮะหรือมันมีรอยต่อ
มันมีบ้างมีบ้างมันก็จะมีเรื่องพนักงานเรื่องระบบเรื่องหลังบ้านเรื่องการหมุนเวียน
อืม
inventory ซึ่งส่วนใหญ่ก็สัก3เดือนแรก
อ่า
อาจจะกุกกุกขักเนี่ยมี
ก็พอดีเข้าหน้าไฮเราพอดี
ใช่ครับ จริงๆก็เป็นช่วงดีที่เราเป็นช่วงเตรียมตรงนี้ไว้ก่อน
ครับ
แล้วพอมันสินค้าใหม่ออก มันก็ทุกอย่างก็พร้อมครับ
ครับ ครับเมื่อกี้ที่พูดว่าตอนนี้มี 400 สาขาใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าแบ่งเป็น บาน่าไอทีเป็นสตูดิโอคอปเซเว่นหรืออะไรพวกนี้นะฮะพอจะมีตัวเลขบอกให้พี่ชมฟังครับ
ครับ อ๋อปัจจุบันก็ เยอะนะผมก็เองก็เรียกว่าอัปเดตตัวเองไม่ทัน
<laughs> เพราะมีผมเคยได้แกเคยบอกผมว่าแข่งกันปิดแล้วก็แข่งกันเปิดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สไตล์ COM7 คือสาขาไม่เปลี่ยนเนาะ
ใช่ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม แต่ปีนี้อาจจะปิดน้อยหน่อยเพราะว่าไอ้สาขาที่ไม่ดีเนี่ยเราโอ้โหปิดมา 3-4 ปีแล้วมันปิดไปเยอะแล้วไง
อ่า มันไม่มีเวลา <laughs> เออฮะ
คือตอนนี้มันมีแต่สาขาที
ดีมากดีน้อยอย่างนี้มากกว่า
่ ถ้าดีน้อยมันยังกำไรอยู่ได้ก็โอเคหยุดไปก่อนเพราะมันก็ยังมี
ครับ
potential ว่ามัน growth ไหม
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าในส่วนของ
นะครับ
business ของการที่ทำ retail เนี่ยดูค่อนข้างครบวงจรละ
ครับ
ส่วนที่เราเพิ่มเข้ามาตอนนี้อย่างที่เมื่อก่อนไปทำ partner กับทาง True ใช่ไหมฮะ
ครับ
รวมถึงการ take over ตัวบริษัท คอมมือสองนะฮะแล้วก็เพิ่งมีเช่าซื้อไอ้พวกเนี้ยมันเป็นการต่อจิ๊กซอว์ประเภทไหนฮะให้มันเป็นเพิ่มขึ้นยังไงฮะ
ครับ ครับ อ๋อฮะก็ต้องมองว่าคือมันอะไรที่ทำให้บริษัทดี
อ่ะ
เราทำก่อน คิดง่ายๆก่อนคือถ้าอะไรที่ทำแล้วบริษัท COM7 ไม่ดีไม่เกี่ยวก็พยายามจะไม่ยุ่งมัน
<laughs> ไม่เกี่ยว ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะต่อยอดเราด้วยธุรกิจอะไรก็ตามที่สุดท้ายแล้วกลับมาที่บริษัท COM7 แล้วมันเติบโต
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยการทำ True อย่างเช่นทำ True Shop เนี่ยฮะมันก็มองเป็น synergy กัน
ครับ
เราเองเราได้ขายซิมเขาในร้านของ Banana ในร้านของ Apple เรา
อืม อืม ครับ
ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นในทางกลับกันเราเข้าไปทำในฝั่ง
ครับ
True Shop เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำให้มันกำไรได้เราก็มีส่วนแบ่งรายได้
ครับ
นะครับเราก็อาจจะอนาคตเราก็จะได้เอาของของเราเข้าไปขายในร้าน True Shop ได้ด้วย
อื มครับ
อันนี้ก็มองเป็นเรื่องของ win-win แล้วก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้ได้ซึ่งกันและกันก็ถือเป็นการช่วยกัน
ครับ
นะครับอย่างอันล่าสุดที่เราทำเรื่องของตัว Finance
ครับ
ดังนั้นเราก็มองว่า คือ COM7 เองเรามีฐานลูกค้าที่เข้ามาซื้อสินค้าเราต่อปีเนี่ยเป็นล้าน นะครับเราจะ
อืม
register ปีหนึ่งประมาณสัก2 ล้าน
เป็นจำนวนลูกค้าเป็นล้านคนเลยเหรอโอ้โฮ
จำนวนโอ้โหเยอะฮะ 2ล้านคือคิดง่ายๆนับจากจำนวนบิลที่เราเปิดเนี่ยฮะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นยอดขายหมื่นกว่าล้านของเราเนี่ยถ้านับเป็นฐานลูกค้ามาเนี่ยไม่นับ traffic ที่เดินเข้าแล้วเดินออกนี่เรานับเฉพาะที่ซื้อจริงๆ
อืม ซื้อจริงๆ
คือตาม invoice นะฮะก็ 2ล้านกว่าคน
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มนี้เองเนี่ย ก็จะมีลูกค้าที่เป็นจ่ายเงินสดเป็นจ่ายบัตรเครดิตแล้วก็เป็นเงินผ่อน
อา ผ่อน 0% 10เดือนว่าไป
ใช่ครับใช่ครับซึ่งเราเองเนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่าไอ้ลูกค้าที่เป็นฐานเงินผ่อนเนี่ยมันก็เติบโต
เงินผ่อน ครับ
แล้วเราก็เห็นพฤติกรรมของลูกค้าว่าใครเป็นลูกค้าที่ดีหรือไม่ดี
ครับ
นะครับตรงนั้นก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสในการที่เราจะสามารถขยายฐานลูกค้าตรงนี้ที่มีอยู่ ให้สามารถที่จะ
อืม
เติบโตได้
อืม
ในทางกลับกันเนี่ยตัวบริษัทที่เราไปร่วมทุนกับเขานะครับที่ชื่อบริษัทว่า
ครับ
BAF เนี่ยฮะ
ครับ
ก็เป็นทำธุรกิจที่เป็น leasing เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์
อา
นะครับเขาก็มีฐานลูกค้าที่เป็นลูกค้ามอเตอร์ไซค์อยู่
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ลูกค้าที่ประเภทนี้เมื่อผ่อนไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย
อืม
คือถ้าเข้าใจพฤติกรรมของคนที่ผ่อนมอเตอร์ไซค์เนี่ยเรียกว่าถ้าเกิด3
ครับ
ถึง 6 เดือนแรกแล้วกัน
ครับผ่อน
ถ้าจะไปละ
ไปตั้งแต่พันนั้นเลยใช่ไหมครับ <chuckles>
คือถ้าเขาผ่อนมาขนาดครึ่งทางเนี่ยเขาไม่ไปละเพราะมูลค่ารถมั
ก็ไม่ทิ้งแล้วไม่ทิ้งแล้ว อืมมันเหลือน้อยลงแล้วอืม
น ใช่ มันไม่คุ้มถ้าเขาจะไปทิ้งนะครับจริงๆแต่ว่าจริงๆเขามีวงเงินเหลือ
อืม อา
ถูกไหมฮะเขาเคย
เราก็จะเสียบพวกนี้เข้าไปเหรอฮะ อืม
เขาอย่าบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์แต่เขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์เขาใช้
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะถ้าเขามีวงเงินเหลือก็ทำไมเราไม่เอาโทรศัพท์เราบอกเอ้ยโอเคคุณมีวงเงินเหลือแล้วเราก็รู้ว่าเขาเป็นลูกค้าที่ดี
ของ อืมเพราะเราเห็นเครดิตมาอยู่แล้วนะ
ถูกไหมฮะ ก็ผ่อนมา 1ปีผ่านไปคุณจ่ายแล้วก็แสดงว่าคุณน่าจะโอเคดังนั้นในวงเงินที่เหลือตรงนี้เราก็เอาสินค้าอื่นเข้าไปได้ไอ้คันถ้าเป็นบริษัทเดิมจะไปเอามอเตอร์ไซค์ต่อมันก็ใช่เรื่องมันเพิ่งจะซื้อได้ปี 2ปีไปเปลี่ยนคันมันก็ไม่ใช่เรื่อง
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ครับ
แต่ยังไงเขาต้องเปลี่ยนโทรศัพท์
ครับ
ยังไงก็ต้องใช้โน้ตบุ๊ก
ครับ
อันนี้คือตัวอย่างดังนั้นเราก็เห็นช่องว่างตรงนี้แล้วเราก็รู้ด้วยเป็นลูกค้าชั้นดี
อืม อืมอืม
แล้วดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเอาของเราไปขายใน gap ตรงนี้ผมว่ามันก็เป็นไปได้
อ
ในอนาคตถือืเป็นไปได้แล้วข้อสำคัญมันมี
มอืมอืม
collateral ด้วย
อ๋อ
มันมีเล่มอยู่
มันมีเล่มอยู่กับเราเนาะกำลังบอกว่า
ไอ้นี่มันมีข้อดี
มีเล่มจำนำอยู่ที่เราอยู่ด้วยถ้ามีอะไรก็เอาเองต้องมาถอย
คือที่ผ่านมา เราไม่สามารถจะขาย iPhone แล้วเอาเล่มอะไรได้ไง
<laughs> โอ้โห
ถูกไหมถ้าถึงเวลาไปตามที่ไหนแต่อันนี้มันยังมีขาหนึ่งเกี่ยวไว้อยู่มันก็ทำให้เรา
เออเอาว่าจะทิ้งมอเตอร์ไซค์หรือทิ้งโทรศัพท์อย่างนี้
ใช่เรากำไรน้อยหน่อยแต่ก็ยังถือว่ายังโอเคเพราะเราปลอดภัย
อ๋อแต่อย่างนี้ถ้าลูกค้าที่แบบซื้อผ่อนในปัจจุบันเราก็อาจจะยังไม่ใช่กลุ่มนั้นก่อนที่มาซื้อจากที่ร้านไปตอนนี้ก็ยัง
เรายังไม่ได้มองเพราะว่าขอให้เราเข้าไปเข้าใจอีกสักระยะก่อน
อ๋อ เข้าใจแล้วไอ้ทั้งนี้ก่อนใช่ไหมฮะ
แล้วเราค่อยไปว่ากันว่าเราจะไปเติบโตมันยังไงต่อไปได้
ซึ่งไอ้ก้อนนี้ทุกอย่างนี้เราก็ให้คนอื่นเอาไปอยู่ใช่ไหมถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดเราเหมือนถ้าเกิดพร้อมเราค่อยอ๋อ
ก็ให้คนอื่นไป เราคิดว่า ถ้าเราเห็นช่องเราเห็นโอกาสเราค่อยว่ากัน
โอ้โห
นะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการต่อยอดที่น่าสนใจนะ คุณสุระมอง COM7 ปัจจุบันเนี่ยยังขาดส่วนไหนไหมคือคุณสุระแกเคยบอกผมตั้งแต่แรกๆว่าแกพยายามต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยตั้งแต่เข้าตลาดกะว่าจะไปให้ถึงเชียงใหม่กะอนุมาว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพกำลังจะต่อไปถึงเชียงใหม่
ครับ ครับ ครับ
มันมีอะไรที่คุณสุระเพื่อสนใจอะไรพอจะเปิดเผยได้ไหม
มียังมีฮะยังมี คือในเชิงของการเติบโตของเราเนี่ยถ้าเทียบเป็นฝั่ง ตัวเราเองก่อนเนี่ยผมว่าเรายังมีช่องให้เติบโต
ครับ
เรายังมีโอกาสในเรื่องของ Product ก็ดีหรือช่องทางการจำหน่ายเนี่ย
อืม
ที่เป็นแบบตรงๆเลยเนี่ยเป็น vertical เนี่ยผมว่าเรายังไปได้สูงกว่านี้อีก
นะฮะ
เพราะฉะนั้นการเติบโตแบบ
อืม
same business เลยเนี่ยผมว่าเรายังไปได้แต่ในทางกลับกันเนี่ยมันก็จะมีแกนอื่นที่เพิ่มเติมเข้าไปได้อีก
อืม ครับ
อย่างเช่นที่บอกโอเค finance leasing มันสามารถจะต่อยอดเราทำให้เราขายดีก็ตามเนี่ยมุมหนึ่ง
อืมครับ
ก็ยังมีอีก 2-3 ความคิดที่คิดว่ายังทำได้
ฮะ
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง โดยตรงแต่มันเป็นส่วนที่
ครับ
support เป็นส่วนที่เราใช้บริการอยู่
อืม ฮะ
คือ มีอีกหลายอย่างครับ
ซอฟต์แวร์เหมือนตอนนั้นเคยพูดเรื่องซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์ก็พยายามทำอยู่แต่ว่าซอฟต์แวร์ต้องบอกว่าไม่ง่าย
อืม
นะครับคือคนที่จะทำ
คือซอฟต์แวร์ retail นะโฆษณาไหมคุณสุระ
ใช่ ก
<laughs> คือเหมือ็นกับท่านต่อไปเนี่ยแกเคยเล่าให้ผมฟังแล้วผมทึ่งนะคือ
อ๋อฮะ
เรื่องการ COM7 เนี่ยบริหาร shop เองมี inventory มีพนักงานถ้าลองคุณเนี่ยคุณเป็น SME อยู่บ้านใช่ไหมขายของพวกนี้นะมีซอฟต์แวร์อย่างนี้ได้ใช้เนี่ยโหจะ
ใช่ คือ ก็คิดง่ายๆฮะถ้าเกิดว่าเราจะโตถึงวันนี้ได้เนี่ยถ้าเราไม่มีซอฟต์แวร์เนี่ยเราต้องพึ่งคน
อืมครับ
COM7 จะไม่มีทางขยายจาก1สาขาเป็น100สาขาถ้าไม่มีซอฟต์แวร์ดูแล
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบ SME ทั่วไปหรือแม้กระทั่งผมในวันแรกเปิดสาขาแรกได้เปิดสาขา2ตรงข้ามได้เพราะเดินตรงข้ามไปถึง
ได้ดูแลถึง
พอข้ามตึกปุ๊บต้องเอาน้องสาวไปเอาพี่ชายไปเอาแฟนไป
อืม
นั่นคือเริ่มจะมีปัญหา ก็นั่นก็คือการเติบโตของ SME ที่จะโตไม่ได้ถ้าไม่มีระบบ วันนั้นเรามองแล้วว่าเราจะเติบโตมากไปกว่าตึกพันทิพย์เราจะทำอย่างไร เราก็เลยต้องมีเหมือนมีลูกตาไปวางอยู่ในตึกนั้นๆ นั่นคือเหตุผลว่าเราต้องพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมา เพื่อให้มอนิเตอร์สาขาต่างๆได้ เพราะว่าเรากำลังจะเอาเงินเราไปฝากกับคนคนหนึ่งที่ถือกุญแจร้านเรา แล้วก็เปิดมาเปิดประตูปุ๊บมีของอยู่5 ล้านบาท เราไม่รู้ว่าวันรุ่งขึ้นไอ้ของเราจะอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องมีระบบจัดการ นะครับ ก็ถ้าเกิด SME ท่านไหนสนใจเรื่องการดูแลบริหารจัดการ Inventory นะครับ ก็ติดต่อเราได้ นะครับ
ครับ รวมถึงพวกงานเขาเรียกอะไร System Integrate นี่ถือว่าเป็นอันหนึ่งหรือเปล่าฮะที่มองอยู่
อันนี้ ก็เป็นอยู่แล้วฮะคือทุกวันนี้ต้องยอมรับว่า IT มันขาดไม่ได้ ยิ่งองค์กรจะพัฒนาได้เราต้องมีinfra ในบริษัทที่ดี
ครับ
ที่เตรียมพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ เพราะฉะนั้น ผมจะพูดกับทุกคนเสมอเรื่องหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าบริษัทเรากำลังมองว่าเป็นช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีเนี่ย
ครับ
ผมอยากให้เรามองกลับกันว่าเป็นช่วงที่ต้องลงทุน คือเราอย่าไปเอาเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเราไปตัดงบนะครับ
ครับ ก็ถือว่าวันนี้ได้ภาพใหญ่ของ COM7 ไปเลยนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จัก COM7 วันนี้น่าจะได้ข้อมูลไปพอสมควร วันนี้ขอบคุณคุณสุระมากเลยครับ ที่ร่วมพูดคุยนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับครับ
ครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ